ดีครับเพื่อนๆชาว YouTube อีกวันนะ วันอาทิตย์วิ่งตลาดนัด รามคำแหง110ออกมาสายครับวันนี้ไม่รู้ได้เท่าไหร่ <laughs> เพื่อนๆเขาได้คนละหลายร้อยแล้วครับผู้โดยสารก็เริ่มทยอยมากันนะ วันอาทิตย์ครับฝนตกครับเมื่อคืนนี้ ชิวๆสบายๆ เที่ยวละ5 บาท 10 บาทครับไปดูกันครับว่า จะได้สักเท่าไหร่วันนี้ มาสายกว่าเพื่อนเขา ฝนตกอะบรรยากาศดีก็เลยตื่นสายนิดนึง <laughs> นะครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านไปดูกันครับ ว่าจะได้สักเท่าไหร่นู่นเมื่อกี้ได้เยอะแล้วผู้โดยสารมาแล้ว ขยันนะ <coughs> เก็บ5 บาท 10 บาทครับกว่าจะได้100เที่ยวละ10 บาท 10 เที่ยวนะถึงได้100 <laughs> ไปดูกันครับว่าจะได้สักเท่าไหร่ เก็บเงินเหรียญครับ5 บาท 10 บาทครับเพื่อนๆวันอาทิตย์เช้านี้
เออนี่ดู เออได้แต่เหรียญบาทได้แต่เหรียญบาทครับ
ได้เลยนะพี่ โอ้โหดูเนี่ย เก็บ5เก็บ10ครับกว่าจะได้เป็น 100ครับเพื่อนๆเอ้ย
<laughs> เพื่อนเอ้ย มีแต่เหรียญทางนั้น
ดูเนี่ยเหรียญทั้งนั้นเลยครับ
เหรียญทางนั้น
หาเก็บ5เก็บ10ครับ5 บาท 10 บาทเพื่อนๆชาว YouTube ป๋าได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ได้80แล้วครับ
80แล้วเหรอครับ ป๋าได้80แล้ว
โอ้ไปได้ยัง
ใช่เลย
ไปเทคโนมา
ไงเนี่ย
เนี่ยของผมอ่ะ
เที่ยวเดียวเที่ยวแรกเนี่ย
ไปเทคโนเหรอ
ไปเทคโนมามึง
โอ้
ไปเจอตรงไหนอ่ะ
นี่มาขึ้นนี่แหละ
ที่จอคู่กับผมอ่ะ
ป๋าโชคดีวันนี้ผู้โดยสารเหมาไปเทคโน
จอดคู่กับหวันเมื่อกี้
โอ้ได้เทคโนเลยเหรอ
ตอนแรกว่า มันเช้าเช้าก็เลยไปได้หน่อย
โอ
ครับเพื่อนๆชาว YouTube วันอาทิตย์ครับ
้เอาอย่างไงทำไมไม่ให้คนอื่นเขาไป
อาทิตย์ตลาดสัมมากร
พอแถวนี้ต้องไปก่อน
เอาไว้ก่อนไง
ไม่เช้าด้วยมันเช้าด้วย
ลูกค้าก็เริ่มทยอยมาแล้วครับ รถไม่มีวันนี้เราวิ่งกัน3
มันเช้า ก็
คันแล้วพี่ชัยเอ้ย
เอาเลย
<coughs> พี่ชัยป๋าเราวิ่งกัน3 คันแล้วรถไม่มี
ครับ
ไม่ต้องออกมานะเพื่อนๆ
ถอยรถใหม่ครับ
โอ้ยมีรถใหม่ด้วยงวดละ 3,000 ครับปีหนึ่ง
วันเดือนละ 5,000ครับ
เดือน 5,000 นี่นะครับ ก็เปลี่ยนไปเรื่อยครับ เก่าแล้วก็เปลี่ยนไป รถก็เพิ่งทยอยเข้ามา วันอาทิตย์ครับ5 บาท 10 บาท <coughs> กว่าจะได้แต่ละเที่ยวครับเที่ยวละ10 บาทไปครับออกรถก่อนครับ ครับผมเพื่อนๆผมก็ทยอยเข้าวินกันแล้วครับ เยอะอยู่ครับรถครับ ทยอยเข้าวินกันแล้วครับ เก็บ5เก็บ10ครับ <laughs> เก็บ5 บาท10 บาทโอ้ยสู้ๆกันพี่วินเรา โอ้ยอาชีพหาเช้ากินค่ำก็เงี้ยครับสู้ๆกันไป ลูกค้าก็เริ่มทยอยมาพวกก็เริ่มทยอยกันมาแล้วครับ เก็บเหรียญ5เหรียญ10บังได้เยอะแล้วมั้งอ่ะได้เท่าไหร่นะครับบัง
100 กว่าบาท
100 กว่าบาทแล้วโอ้นี่ขนาดบังมาตี 4แล้วบังได้100 กว่าบาทแล้วผมมา7:30 8 โมงผมจะได้เท่าไหร่ โอ้ย แล้วแก
รอเศรษฐกิจให้มันดีขึ้น
เท่าแก่เมืองหนองบัวหน่อยบ๊ายบาย เท่าแก่เมืองหนองบัว ไปดูกันครับไปลุ้นกัน รถใหม่นี่โอ้โหขยันน่าดูเลยเนี่ย ผู้โดยสารยังไม่มาเลยโอ้โหสตาร์ทรถรอแล้วใจเย็นลูกแป้ ลูกแป้จะรีบไปไหน โอ้ไฟมันลนก้นครับรถใหม่ค่างวด <laughs> ไอ้ดูกันครับเพื่อนๆผมจะได้คุณเท่าไหร่ ไปลุ้นรถใหม่ฮะเดี๋ยวสายๆไปถามแกดูว่าแกได้เท่าไหร่เมื่อเช้าดูแกได้7 เหรียญบาทครับ ไปดูกันครับ <laughs> ครึ่งชั่วโมงผ่านไปครับได้2 เที่ยว เพื่อนผมมาเบอร์41นั้นได้เยอะแล้วนะ11เข้ามาแต่เช้า <laughs> ครึ่งชั่วโมงผ่านไปครับ2 เที่ยว20คุยกันครับ คุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปเรื่อยโน่นนะ ผู้สายก็เริ่มทยอยมากันนะครับ ส่วนมากเขาจะใช้รถส่วนตัวนะครับที่ตลาด เพราะว่าซื้อของเยอะที่จอดรถมีเยอะครับ ลูกค้าส่วนมากจะเป็นลูกค้าในหมู่บ้านนะครับ ในหมู่บ้านที่ใช้บริการวินมอเตอร์ไซค์นะครับ10 บาท12 บาท14 บาท16 บาท18 บาท20 บาท ได้เท่าไหร่แล้วลูกเป้
48
40โอ้เยี่ยม
บาท
48 บาท แสดงว่าเที่ยวละ12 4 เที่ยวแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
เมื่อไหร่จะครบ100ลูกเป้ เก็บ5เก็บ10โอ้ยไม่มีเงินเดือนเงินดาวอย่างเขา อดทนเอาลูกเป้
มาดูตลาดนัดอย่างกับบัตร
เแล้วใครเดินไปเดินมาลูกเป้นี่โอ้มันยังเช้าอยู่
เช้าอะไรกี่โมงแล้วเนี่ย
โอ้จะ9 โมงแล้วลูกเป้
อ้าวลืมไปดูไอ้ หนังเลยเว้ย
ไปอะไรเงาะป่าหรืออะไรนะ
เงาะป่า
เงาะป่า <laughs> แฟนคลับ
แก้วหน้าม้า
แก้วหน้าม้าแก้วหน้าม้าไม่ใช่เงาะป่าแก้วหน้าม้า นะครับเสาร์อาทิตย์นะครับ เขาจะไม่ค่อย วิ่งมอเตอร์ไซค์ฮะจนกว่าแก้วหน้าม้าจะจบ อีพี่เรา แฟนคลับแก้วหน้าม้า ละครย้อนยุค เต็มเลยครับ เต็มเลย ไปเพื่อน นิ่งเลยนะมอเตอร์เวย์เหรอ บัง มอเตอร์เวย์เหรอนิ่งไงมอเตอร์เวย์เหรอ <laughs> รออยู่รออยู่ วันอาทิตย์นะครับเพื่อนๆ <coughs> ชาว YouTube วันอาทิตย์จะมี ลูกค้า ประจำอยู่คนหนึ่งนะครับ เขาจะซื้อของเสร็จเขาก็จะให้วินมอเตอร์ไซค์ไปส่งนะครับแถวเลียบมอเตอร์เวย์นะครับ เขาให้200ครับ ให้200ดูว่าจะเจอวินใคร ประมาณนี้ครับ9 โมงกว่านะครับเขาจะมาทุกวันอาทิตย์นะครับ ให้เอากับข้าวไปให้ที่บ้านนะครับ200 บาท <laughs> ไปแป๊บเดียวครับ มาลุ้นกันดูว่าใครจะได้ นะครับผู้โดยสารเริ่มทยอยมา เอาป๋า standby ไปครับไปลุ้นต่อ ตลาดนัดสัมมากรซอย110จะได้สักเท่าไหร่วันนี้ อย่างเงี้ยครับ5 บาท 10 บาทครับหาเช้ากินค่ำ ลุยต่อครับป๋าไป จะได้สักกี่บาทละเพื่อนเอ้ยจะ10 โมงแล้ว พ่อค้าก็เดินไม่ดูลูกค้าข้างใน <laughs> โอ้ย เช้านี้ครับ ตลาดสัมมากร เงียบสนิทอ้าวบางสองเลยเหรอ โอ้ย เพื่อนผมไปส่งผู้โดยสาร2 คนเลย อย่าไปไกลนะไปส่งใกล้ๆนะน้องก็ไปเรียนพิเศษครับ เด็กๆมาจากตลาดซื้อกับข้าวเสร็จก็ไปเรียนพิเศษ เพื่อนผมอยู่ข้างหลังนี่มันชิวๆแล้วเนี่ย ได้เป้าแล้ว
จ่ายน้ำมันถังเดียว
ได้มาทางเดียว เอ้ย ได้น้ำมันถังเดียวครับเพื่อนผม บรรยากาศครับตลาดนัด ผู้โดยสาร
แสนจะเงียบเหงา
นั่น แสนจะเงียบเหงา นานๆมาทีครับ เดี๋ยวไปดูหน้าเพื่อนผมหน่อยครับว่ามันได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย เฮ้ยยังไม่ถึง นี่ครับแสนจะเงียบเหงาได้น้ำมันถังเดียววันนี้เขาสบายๆแล้ว เขาไม่ซีเรียส แต่น้ำมันไว้เป็นพรุ่งนี้ครับ
รถติด
พรุ่งนี้รถติดอีกโอ้
รถติด
รถติดฝนตก
อุตสาห์เตรียมพร้อม
ฝนตกรถติด
ว่าเตรียมพร้อมนักเรียนซะหน่อย ฝนมาตกตอนนักเรียนเลิกฝนตกตอนนักเรียนเข้า กลางวันแถมตกอีกต่างหาก
จะหากินกันยังไง
หากินก็ยัง
จะหากินกันยังไง
จะหากินยังไงหากินแบบนี้แหละเพื่อนเอ้ย สู้ๆเรา อาชีพ หาเช้ากินค่ำ ชู้ๆ เป็น ได้มากได้น้อยครับ คน ถ้าใคร วินไหนเจอเหมาไปข้างนอก40-50ก็จะได้100-200เร็วนะครับแต่ถ้าวิ่งทีละ10 บาท10 บาทนี่ก็จะได้100นะครับ <laughs> สู้ๆนะเจ้าวินเรา ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับแม่บ้านโปรดเข้าใจรอต่อไปครับ รอผู้โดยสารต่อไป แย่เลยเช้านี้ <laughs> สาตั้งใจมาวิ่งเต็มที่ แม่บ้านโปรดเข้าใจนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่องอัมพรพินิจจิตนะครับเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ให้กำลังใจกันครับ เพื่อนใหม่ยินดีต้อนรับครับ เพื่อนใหม่ยินดีต้อนรับเพื่อนเก่าให้กำลังใจกันไปนานๆทำคลิปให้สนุกนะครับอัมพร รอชมคลิปเพื่อนๆอยู่ ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้วันจันทร์ วันทำงานอีกวันหนึ่ง นักเรียนก็เปิดเทอม ขายกาแฟไปลุยกาแฟ สวัสดีครับอาทิตย์สดใสขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ